นี่สอนสเต็มศึกษานะครับ ให้นักเรียนหาวัสดุจากธรรมชาตินะมาสร้างเป็น แก้วเก็บความร้อนเก็บความเย็นนะ
ไอ้ไป
ก็สร้างเงื่อนไขนะครับว่าให้นักเรียนทำไงก็ได้ให้น้ำแข็ง ที่อยู่ในแก้วนะฮะละลายน้อยที่สุดนะครับ โดยผมจะ ให้นำแก้วไปตากแดดครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์กันว่า วัสดุในธรรมชาตินะครับมีอะไรบ้างที่ ที่มัน เเป็นฉนวนความร้อนได้ดีนะครับ อันนี้ก็เรียนรู้ผ่านการลงมือทำในวิชาสเต็มศึกษานะครับ ก็เป็นเด็กมสามทับเจ็ดกับมสามทับหกนะ หาปลาไหลเหรอ อ๋อหาดินเหนียว
เกสมันเละหรือเปล่า
อันนี้ฟางข้าวหรือหญ้าหญ้าหญ้าเสร็จหญ้า
ฟางข้าวมันไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้มันไม่ใช่
ฟางข้าวไม่มีแล้วตอนนี้มันจะเกี่ยวแล้ว
อันนี้มันไม่ใช่ฟางข้าวอันนี้มันย้อยก็โง่ไอ้บ้าย้อย
ก็เนี่ยคือฟางเนี่ยคือ